สวัสดีครับ พี่น้องครับแวบแวบใครเอ่
มาแล้ว ใครเอ่ย
ย มาแล้วรถตู้สีขาวจูนพูน
มาเอ้า
นะครับ
มาแล้วป้าป้าลูก
ไปลุย
ลุย
อ๋อโอ้แต่ลูกกูลูกกูล่ม
โอ้ย ไป
มาแล้วมาแล้ว
มีเงินหาพันบ่
ฮะ
มีเงินหาพันบ่
<laughs> จะถามทำไม
พอลืมเลยได้นี่
บ่
เขาโอนมาอีหลา
โอ้โศกมาน่ะเห็นบ่ แน่นอนอิริพลังรักพลังศรัทธา
หนังสือยังบ่ได้เขาไปเบิ่ง
ครับ
เดี๋ยวคลิปคลิปต่อไป
ครับ
อันนั้นไม่น้อยก็ได้
อืม
เอาต้องทำตามหน้าที่เขาได้เนาะ
แมน
เขาต้องดูแลลูกสาวเขาได้คุ้มครองพิทักษ์ พิทักษ์ปกป้องมาร
อืม
อืม
เอาไปทีมของป้าผุนซุ้มบ่เป็นตาสแต็ก
โอ้ ย เห็นหมองจอดรถพออบ่
เห็นโอ้แน่นอนอีหลี ซ้ำมาสั่งไว้เองก็ป้า
นอนอยู่มันเปิดแอร์จนหนาว
เออ
เนี่ยรถพออครับจอดอยู่นี่ครับ
ป้า
เนี่ย
ปวดแล้วปวดแล้วมาก่อนหมูอยากจอดตรงไหนก็ได้ตัวที
คุณนะ เฮ้ยคุณนะ ไฟกับฝากก็มีเนาะคุณนะ รถพออไหม
ปวดเลย แน่นอนอีหลีน้องโคตรรวย
<laughs> สุดยอดเลย สุดยอดเนาะ
ไปเลยหลังสุดเลย
ไปเลยครับไปเลยพี่ พี่ พี่ตะ
ก่อนสิตอนนี้ กวนผมน่ะ ซุ่มซุ่มกวนในใน
ไปไปไปเขาบอกเพื่อนกันอยู่นี่เขาเขาบอกเพื่อนกัน
บอกโทรศัพท์ทวนๆอยู่ โอ้ยมือนี้มองจอดรถจอดแล้วมองพำนักย่างดีเลยเนาะด้านหลัง
สุดยอดเลย ทีมพีเอสเด็กสุดยอดเพชรเสือมาสิได้แจกกันเลยแม่ว่า
โอ้สุดยอด
จะมามือยูยโสมือได้บุ
ครับ
ลอยกระทง ข้าชิญางครับ
พี่กัส อันพี่มอสเอาเสื้อมาให้ยัง เอส พี อี โอ้ได้แล้วมันบอส ไอ้สวัสดีครับ เป็นตาได้รายงานบอสน้อยอยู่มือเนี่ยเบิ่งอาการแล้ว เนาะ สถานที่ดีไร
รายงานเลย รายงานแบบ
<laughs> เอาสถานการณ์
นอนนอน คือเชียงเป้าอีกตัวได้เชียงเป้าเป้า ตู้หลุด
เชียงเปาคือบ่ยืมอันอาจารย์ใจไหม
แต่แต่แต่
ได้ครับได้ครับ
ของเขาเด็กของเพิ่นของเพิ่นบ่โอ้ยเพิ่นประกาศของเพิ่น เราเราบ่เข้าใจเราเนี่ยเราบ่รู้
เอาครับครับเดี๋ยวผมซื้อมาให้ ครับผมครับ โบโบเป่าฝุ่น มองจอดรถเดินอย่างดีเลย
เดี๋ยวมาเอาเด้อ
ใช่เยกโอ้ยคือบอกอีบากมา เป็นที่แอดมิน แอดมินอยู่ไหน โอ
เลยเต้น้แล้วเลยเต้นแล้ว
ย
โจ๊กไปทั้งกลางเลยเต้นนี้พ่อเด้
ไหน
ไปไหนน้องโยน้องเยไปไหนหมดเนี่ย
พ่อแรงใหม่อุ้ย
เขาเรียนใหม่สัตว์ เนี่ยเดินไปตาขี่วิบากมากเลย
เอาในรถ
แม่โดมสวัสดีค่ะ ว้ายมาพ่อ
อุ้ยอุ้ยไหน
โยมาแล้ว
ไหน ใช้เต้นอยู่พี่เต้นอยู่นี่แม่
เต้นนี่ยังอีก
พี่เต้นอยู่พี่
เป็นหยอกพี่โย เขาวิ่งหนีพี่โยไง
เดี๋ยวพี่เบนซ์พี่เบนซ์กำลังมา
เออ
เขาเสร็จก็หนาวอยู่
เออ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
โอ้พอดีละก๋วยเตี๋ยวอะไรดิ ก๋วยเตี๋ยวอัน
ก๋วยเตี๋ยวออกทางปากบ่
ก๋วยเตี๋ยวบก
ก๋วยเตี๋ยวบุก
พ่อมอด พ่อมอด
เปล่าดีครับ
พรุ่งนี้ ไปบ้านไหมเนี่ย
พ่อมอด พ่อมอด
เมื่อย
พ่อมอด พ่อมอด
อย่างที่ตาเดียว ตาเดียวอ๋อสาวเกาหลี
อีหยังล่ะ
คือบอกอีบากมาน้ำสนามย่างดีไหม ชี้ขึ้นฉากรถด้วยนี่
ก็เห็นของใครดีดี
เลยเห็นน้ำกันแบบย่างดีเลย
เมฆไม่กระไหลพอเปิดพัดลมเป่ามันหนีโอ้ย
สวยแต่ซุ่มซ่าม
โอ้ย
อะ
เว้ยเขาปาก
ขับปากเขาดังเขาตาโอ๊ย ไปใช้อ่ะ มาพี่ เดี๋ยวเฮียน โจ๊กอยู่นี่ไหม โอ้ยเต็มหัวเต็มหางเต็มกลางตลอดตัว
เอามันคือซ้ำบุ๊บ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 สิไหมภาพไหม เออหายแล้วบัดนี้
เออมันหยอดแสงกัน นี่นี่นี่ไฟนี่นี่ไฟนี่
โอ้ สวัสดีครับคุณแม่ นิดเดียวเลยนะพ่อน้ำเมียนเนาะ เอ้ย
ว่ามานอนบ่หลับเพิ่น
เคยเห็นแต่ในรูปเคยเห็นแต่ ติ๊กต็อก
เบิ่งดีล่ะครับ
ขอจับมือหน่อยโอ้มันมันเฮงเฮงรวยรวย ขอโชคขอโชคไปไป
โอ้ยแจงนี่แต่เป็นสาวคืออีผู้งามตัวนี่เนาะ เออเอ้ย
ถ่ายรูปนะแม่
ไปผูกแขนอยู่ที่วัดหนองคู ผูกแขนหลาล่ะ
ถ่ายรูปเห็นแม่เนี่ย
ท้ายแล้วครับนี่
เอาโอเค
โทรศัพท์เนี่ย
โอ้ลืม
แม่แม่มาฟังนี่บ่ครับมันย้อนเสียงครับ
มันมันเฮง
ได้มาหาได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ทางนี้ได้อยู่
ได้ปะ
แซงได้อยู่
คุณแม่เพิ่นมีโทรศัพท์พร้อมนี่นี่
ดูทุกวันเลย
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับ หนึ่งสองสาม
เนาะ
โอเค
ภาพมันเป็นจังซี่ปะเนาะ
เอาเอาอะไรตั้งที่ละได้ปะ
เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ใครเนี่ย
เอาละครับ
อาลิส
หนึ่งสองสาม
รุ่นเดียวกันหมดได้ไหม
สวัสดีค่ะกันชัย
เดี๋ยว รุ่นเดียวกันหมดเลยนะ
หนึ่งสองสาม
เจนน
โอเค
อุ๋งอิง รุ่นเดียวกันหมดเลย
คุณแม่ครับ
อุ๋งอิงกันไหน
อ้าว
อ้าว
เสียงไฟ อ่าได้แล้วได้แล้วหนึ่งสองสามเดี๋ยวไปเอาในกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ สวยจังเลย ขอบคุณค่ะมาหาขอบคุณค่ะ
บาทเด้อ
โอ้สุดยอดครับ
พอกันชัยกับงามเนาะรอเนาะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหตกหลุม
เจนนเจนนเจนนใจเย็นใจเย็น
ตอนประปาเลยครับคุณแม่
ได้เบิ้งหมอลำผมหมอแรกนี่
เจ็ดสิบสอง
บ่ขออย่างไรแล้วชีวิตนี่ขออายุยืนๆคือแม่นี่ก็พอแล้ว
พายายมาดูเนี่ย
ครับ
ได้ยินบ่อย่าไปหาเต้นอาหารเด้อผู้บ่าวสิดึงเด้
ผมว่าโสดหมดได้นี่
ผู้บ่าวสิสุดเด้เออ เข้าต้อง
คนนนสูงๆบางๆกันนะวะ
โอ้การใช่เอ้ยจะเป็นลูกหวานการใช่เนาะ การใช่เอ้ย เบบี กะพอนุ่นจะเป็นสูงบางมากนี่การใช่ไหมเป็นอ้วนเนาะการเอ้ย กินหยาให้กินข้าวกัน ถามแน่
กินยาแล้วนนเลย
คอยแตกต่างกันกับเจ้าบักคักเขาคือทักผิดมาทำเนี่ย
บ่
เออ
ขาด
เจ้าอย่ามาใส่เก่งยินคือเรา
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพ่อนนท์เพิ่นมา
ได้เห็นตัวจริงแล้ว เจ้าใส่ขากันรีบๆคือกันได้ละเนาะ
หัว
เสียงหัวเสียใจเพิ่นไหล
ผู้บรีบ อ่ะขอบกันทีหลัง
ขารีบ
เอาอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เดี๋ยวเรามีเรื่องกันนะอีกสักครู่เดี๋ยวมา
ร่ำรวย
เสาให้รูด
นะครับ
พอกันใช้มีเสาให้รูด
ฮะ โอ้ยเจ้าจะไปหาลูก
ออก